อยากทำธุรกิจอยากเป็นนักขายเราต้องรู้จักกฎ 250 ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นสิ่งที่ joegirard เล่าไว้ในหนังสือ How to Sell Anything to Anyone เขาเรียกสิ่งนี้ว่ากฎ 250 มันอธิบายไว้ว่า คนหนึ่งคนทุกคนในชีวิตหนึ่ง จะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบุคคลอีกอย่างน้อย 250 คน ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนข้างบ้าน เพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยม มหาลัยเพื่อนทำงานที่1ที่2จากคลับจากสังคมจาก society ไปเจอกันที่ปาร์ตี้อะไรใด ๆ ก็ตาม เราจะมีบางคนเข้ามาในชีวิตเราบางคนออกไปจากชีวิตเรา แต่ในเฉลี่ยแล้วในเทศกาลสำคัญสำคัญของเราเช่นวันแต่งงาน งานศพ งานบวชเราจะมีค่าเฉลี่ยคนที่มาในงานจะอยู่ที่ 250 คน แล้วเวลาทำธุรกิจเนี่ยโจเขาก็จะให้ความสำคัญกับตัวเลข 250 ของเขามาก ทุกครั้งที่เขาขายอะไรพูดอะไรทำอะไรให้บริการลูกค้าของเขา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการใดๆก็ตามเขาจะมีตัวเลข 250 ในหัวตลอด เขาจะเตือนตัวเองเสมอว่าลูกค้าที่มาซื้อของจากฉันเนี่ยเขารู้จักคนอีก 250 คนนะ ถ้าเกิดว่าฉันบริการเขาดี เขาก็จะเอาเรื่องดีๆของฉันเนี่ยไปบอกต่ออีก 250 คน แล้วถ้าเกิดเราทำไม่ดี คนเนี้ยเขาก็จะไปบอกต่ออีก 250 คน หรือต่อให้เขาอาจจะไม่ได้บอกต่อแบบจริง ๆ จังๆ เดินไปแบบเฮ้ยวันนี้ฉันไปกินข้าวร้านนี้อร่อยมากเลยครบทั้ง 250 คนก็ไม่ใช่ แต่โจเนี่ยรู้จักคน 250 คนดี รู้ว่าถ้าใครชอบกินร้านอาหารแบบเนี้ยแกต้องไปร้านนี้เลย เฮ้ยฉันไปกินร้านนี้มามันอร่อยมาก ฉันคิดถึงเธอเลย ใน 250 คนเนี่ยโจเขาก็จะ skim สแกนให้เราตลอดนะคะ ว่าเฮ้ยมีใครเหมาะกับธุรกิจเรา และถ้าเกิดเขาเจอ เขาก็จะแนะนำเราส่งต่อมาให้เรา